สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาเลขยกกำลังสองสองจำนวนลบกันนะคะ เราจะมีวิธีลัดสูตรลัดให้คิดแบบเร็วๆนะคะ คิดแบบง่ายๆเลย ซึ่งจะได้คำตอบภายในไม่เกิน 3 วินาทีหรือ 3 สเต็ป 3 ขั้นตอนนะคะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรก 8 ยกกำลังสองลบ 7 ยกกำลังสองแบบนี้นะคะ จำง่ายๆเลยก็คือขั้นแรกเนี่ยเราจะเอา จำนวนทั้งสองจำนวนมาบวกกันเลยนะคะ เราไม่ต้องเอา 8 มายกกำลังสองได้เท่าไหร่เรามาลบกับ 7 ยกกำลังสองได้เท่าไหร่แบบนี้ไม่ต้องนะคะ เอา 8 กับ 7 มาบวกกันได้เท่าไหร่พักไว้ แล้วก็คูณกับ 8 ลบกับ 7 นะคะ ก็คือเอาผลรวมมาคูณกับผลต่างนั่นเองนะคะ หรือเอาผลบวกมาคูณกับผลลบนั่นเอง จะได้ออกมาเป็นคำตอบเลยอย่างรวดเร็วนะคะ 8 ยกกำลังสองลบ 7 ยกกำลังสองเราก็เอา 8 มาบวก 7 ก่อน แล้วก็คูณกับ 8 ลบกับ 7 นะคะ8บวก 7 ได้เท่ากับ 15 8ลบ 7 ได้เท่ากับ 1 ก็คือ 15 คูณ 1คำตอบก็คือออกมาเป็น 15 เลยค่ะ ข้อนี้ตอบ 15 นะคะ อย่างรวดเร็วเลยนะคะข้อต่อไป 6 ยกกำลังสองลบ 4 ยกกำลังสองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ 6 มาบวกกับ 4 ได้เท่าไหร่ คูณกับ 6 ลบกับ 4 นะคะ6บวก 4 เท่ากับ 10 คูณกับ 6 ลบ 4 เท่ากับ 2 10 คูณ 2 คำตอบออกมาก็คือ 20 เลยค่ะ ตอบอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ต่อมาดูข้อ 3 9 ยกกำลังสองลบ 6 ยกกำลังสองนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม 9 มาบวกกับ 6 ได้เท่าไหร่พักไว้นะคะ คูณกับ 9 ลบกับ 6 9บวก6เท่ากับ15 9ลบ6เท่ากับ3นะคะ15คูณ3แบบนี้นะคะ15คูณ3เท่ากับ45 15คูณ3นะคะเท่ากับ45เมื่อกี้นะคะ คำตอบของข้อเมื่อกี้9ยกกำลังสองลบ6ยกกำลังสองก็คือ45นะคะต่อไปข้อ4ตัวเลขเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมคะตัวเลขเริ่มเยอะขึ้น ตรงนี้จะมีประโยชน์มากนะคะเช่นเลขหลายๆหลักเลขหลัก10 2หลักแบบนี้นะคะ ยกกำลังสองแล้วมาลบกันหรือเลข3หลักแบบนี้นะคะหลักร้อยยกกำลังสองเรามาลบกันถ้าเราไม่รู้สูตรนี้เราก็ต้องเอา162เนี้ย มายกกำลังสองหรือ162คูณ162แล้วก็จะต้องมาหา154คูณ154นะคะแล้วก็เอามาลบกันแต่นี้เราไม่ต้องทำอย่างนั้นนะคะมันก็จะช่วยประหยัดเวลาแล้วก็เร็วขึ้น อย่างตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิม15ยกกำลังสองลบ9ยกกำลังสองนะคะแล้วก็ นำ15กับ9มาบวกกันก่อนได้เท่าไหร่พักไว้นะคะคูณกับ15ลบ9ก็คือนำผลรวมมาคูณกับผลต่างนะคะ15บวก9เท่ากับ24 15ลบ9นะคะ15ลบ9เท่ากับ6 24คูณ6เท่ากับ144เป็นคำตอบเลยนะคะ ตอบออกมาอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปข้อ5 53ยกกำลังสองลบ46ยกกำลังสองแล้วก็เอา53มาบวกกับ46เลย ได้เท่าไหร่นะคะเรานำมาคูณกับ53ลบด้วย46 53บวก46ได้99นะคะ99คูณกับ53ลบ46เท่ากับ7 99คูณ7ได้693นะคะ ก็คือคำตอบก็คือ693เป็นคำตอบเลยนะคะ แบบนี้99คูณ7แบบนี้นะคะยังไงก็เร็วกว่าเอา55มาคูณ55แล้วก็มาลบกับ46คูณ46แบบนี้ใช่ไหมคะยังไงคิดแบบนี้ก็เร็วกว่าอยู่ดีนะคะ ต่อไปข้อนี้เลขเยอะขึ้นนะคะ162ยกกำลังสองลบ154ยกกำลังสองแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะเอา152มาบวกกับ154ก่อนเลย บวกกันได้เท่าไหร่นะคะ162บวก154แล้วก็ได้เท่าไหร่เอามาคูณกับ162ลบ154 162บวก154ได้316คูณกับ162ลบ154เท่ากับ8นะคะ316คูณ8เท่ากับ2,528ก็เป็นคำตอบเลยนะคะ2,528เป็นคำตอบเลย แบบนี้นะคะคือประหยัดเวลาไปเยอะนะคะ ถ้าเอา162มาคูณกับ162แล้วก็ถึงเอามาลบกับ154คูณกับลบ คูณกับ154ใช่ไหมคะถ้าทำแบบนี้ ก็ ย่นระยะเวลาไปเหลือแค่เอา316มาคูณ8เท่านั้นเองยังไงก็เร็วกว่านะคะ ได้คำตอบมาเป็น2,528ก็ ท่านผู้ชมก็ลองเช็คดูโดยการกดเครื่องคิดเลขดูได้นะคะว่าคำตอบที่ได้ ถูกต้องหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ นำสูตรลัดของการลบ จำนวนเลขยกกำลังสองสองจำนวนนะคะมานำเสนอกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะแล้ว ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะพบกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ